สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อจักรวาลกำลังบันดาลสิ่งนี้ให้กับคุณนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเริ่มเช็คพลังงานกันก่อนเลย ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ อุ๊ย พลังงานเป็นยังไงกันบ้าง ว้าว สิบไม้เท้านะคะ ใบแรก สิบเหรียญ อ้อ ได้อยู่นะ แล้วก็ Four of Cups King of Swords Page of Pentacles The Magician อื้อหือ ไม่ธรรมดานะคุณ Ace of Pentacles โอ้โห พลังงานน่าอิจฉามาก ถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่า The Chariot อื้อหือ สวยงาม Justice และสุดท้ายค่ะ The Fool โอ้โห ถึงกับต้องกดกริ่งกันเลยทีเดียว เรามาดูใต้สำรับเป็น Six of Wands นะคะ มีพลังงาน เอ่อ ครบทุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอย่างอย่างธาตุน้ำกรกฎมีพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร อืม ครบทุกธาตุทุกราศีเลย ทุกคน เฟิร์สจะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีของนะ แล้วก็ระดับของความมั่นคงหรือทางกายภาพ เฟิร์สคิดว่าระดับหนึ่ง อืม หรือกำลังจะกำลังจะสร้างก็ได้ หรือบางคนก็แบบมีความมั่นคงแล้วอะ ระดับหนึ่งถึงมาก อืม ระดับกลางหรือระดับแบบพอดีตัวอะไรเงี้ย ถึงปานกลางถึงมากที่สุด แต่ซึ่งมันก็แลกมาด้วยการแบก การแบกอะไรต่างๆนานา ภาระที่หนักอึ้ง หรืองานที่มันหนักหนาสำหรับคุณเนาะ เหมือนแบบมันมีความเหนื่อยอะ เหมือนงานมันหนัก ภาระเยอะ แบกรับอะไรต่างๆ หรือถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบ ความรู้สึก อืม ที่เหมือนคุณเก็บไว้ แบกไว้ มันเหนื่อยเหลือเกิน มันเหนื่อยใจเหลือเกิน มันมีความแบบนอยอ่ะ มันมีความเซ็งอ่ะ อะไรฟีลนั้นนะคะ เพราะว่ามีสี่ถ้วยขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่ค่ะ ตอนนี้คุณสังเกตอารมณ์กับความรู้สึกตนเองไปเรื่อยๆ คอย เขาเรียกอะไร boost energy ของตัวเองเรื่อยๆนะคะ รู้ทัน เอ่อ เรียนรู้กับทุกๆสภาวะที่เกิดขึ้นก็พอ อืม เนี่ย เพราะว่าตอนนี้พลังงานโฟรู้สึกว่ามันดีมากๆ เอ่อ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้ รู้สึกว่าแบบ ฉันมองอะไรแบบเหมือนมองภาพอะไรไม่ค่อยออก คุณจะชัดเจนมากขึ้น ในตัวตนคุณ คุณเป็นทั้ง King of Swords แล้วก็ The Magician คุณเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ คุณเป็นคนที่แบบสามารถเนรมิตโลกทั้งใบของตนเองได้ หรือจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจ คือเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะ เป็นคนที่มีปัญญา เป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ เป็นคนที่มีของเก่าของเดิม เป็นพ่อหมอแม่หมอนักพยากรณ์เป็นสาย healer เป็นอะไรได้หมดเลยที่คุณอยากจะเป็นนะตอนเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าค้นหาตัวเองเจอหรือยัง เข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้หรือยังนะคะ ในตัวตนคุณคือเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่เด็ดขาดมากๆ เฉียบขาด เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว อืม เหมือนแบบเรื่องของการตัดสินใจคุณมีความเด็ดขาดมาก เด็ดเดี่ยวมากๆ แล้วก็มั่นคงด้วย คือเรื่องของอารมณ์เนาะ เป็นคนชัดเจน ความรู้สึกคือชัดเจน รู้สึกยังไงคือพูดแบบนั้นเลย บางทีคำพูดอาจจะไป ทิ่มแทงเฉือดเฉือนชาวบ้านเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ แต่แบบเหมือนคนคนนั้นเขาอาจจะแบบ อืม ตีตนไปก่อนไข้แล้วว่าคุณแบบด่าเขา คุณเกลียดเขา คุณนู่นคุณนี่นั้น แต่จริงๆแล้วคุณหวังดี อืม มันจะเป็นฟีลนั้น แต่โฟรู้สึกว่า เอ่อ ณ ตอนนี้เนาะ หลายๆคนอาจจะมีความซอฟต์มากขึ้นแล้ว อืม อาจจะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างกับเรื่องของการแบบตรงไปตรงมาเกินไปอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบมีอะไรที่ทำให้คุณแบบ มองเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้น แล้วพลังงานเหมือนแบบหลายๆคนอาจจะเพิ่งได้รับรางวัลมาหรือเปล่า อืม มันมีความที่แบบ เรื่องเงินมันฟูนะ แต่ทำไมมันรู้สึกเบื่อชีวิตจัง ฉันกำลังตามหาสิ่งใดอยู่นะตอนนี้ ความอิสระหรือเปล่า การเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า ตอนนี้ที่แบบสมมติอะ สมมุติว่าคนที่คุณเป็นคนที่แบบมีความมั่งคั่ง มีตัง มีกระตังอยู่แล้วอะไรเงี้ย อืม คือเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ย คือมันโอเคละ แต่ทำไมรู้สึกว่าชีวิตยังรู้สึกว่า มันเหนื่อยหนักเหลือเกิน ฉันไม่ได้รับความ ฉันไม่ได้รับอิสระ อิสรภาพเลยอะนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังปลดล็อกกับตัวเองก็ได้ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เงินขึ้นมาเยอะอยู่นะ สิบเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญเนี่ย คือโชคลาภเลยนะ สิบเหรียญนี่มันคือเป็นแบบเหมือนแบบ มีฐานะมากๆ หรือคุณอาจจะแบบเคยผ่านจุดนี้มาแล้วก็ได้ คือเคยผ่านจุดที่มันแบบ แย่ที่สุดมาแล้ว แล้วก็บูมที่สุดมาแล้ว ตอนนี้คุณกำลังหาจุดกึ่งกลาง กำลังหาอิสรภาพ กำลังหาความสงบสุขจากตัวเองอยู่ ซึ่งสิ่งที่ไพ่ออกบอก เอ่อ ออกมาคือ เดี๋ยวคุณอาจจะได้มีการทบทวนหรือนึกถึงเรื่องราวในอดีต อืม มันไม่ใช่เป็นการยึดติดกับอดีตนะ เหมือนคุณจะได้ทบทวนตัวเองอยู่ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ทำความรู้จักทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนอาจจะได้ย้อนดูว่าแบบมีอะไรที่ เอ่อ เราได้พลาดไปหรือเปล่า เราลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า หรือเป็นการเข้าทำความเข้าใจกับตัวตนของคุณจริงๆ อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ บางทีมันอาจจะเกิดความเบื่อ ความเบื่อหน่ายแบบ เบิร์นเอาท์ รู้สึกหมดไฟ หมด passion ก็ได้ มันจะเป็นช่วง ช่วงจังหวะ ช่วงสภาวะ บางทีก็อาจถ้าเป็นท่านผู้หญิงก็อาจจะเป็นแบบ feel ประจำเดือนมาอะไร feel นั้นก็ได้นะคะ อารมณ์เบื่อเบื่อบ้างเป็นบางทีขอ ขอแค่เรียนรู้สภาวะนั้นๆ และรู้เท่าทันสภาวะนั้นๆ เอ่อ มีสติ เอ่อ รู้กายรู้ใจอยู่ตลอดเวลานะคะ รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ถามตัวเองบ่อยๆ คุยกับตัวเองเยอะๆนะคะ ถ้ามีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรที่มา เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เหตุการณ์ในอดีตผุดขึ้นมา นั่นแหละค่ะ กำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังบอกคุณว่าคุณกำลังติดเรื่องนี้อยู่นะ คุณกำลังแบบเหมือนแบบคุณกำลังเหมือนเขาเรียกอะไรอะ เหมือนเก็บเรื่องราวเนี้ยไว้อยู่ เออ มันยังฝังไว้อยู่ในใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณอาจจะเคย เอ่อ โดน เขาเรียกอะไรอะ อาจจะมี ปมในอดีตบางอย่างที่ยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองก็ได้ มันเป็นอะไรที่มันฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก ซึ่ง เอ่อ ตอนเนี้ยมันได้เวลาที่จะเคลียร์ เพราะว่าไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้เรื่องพวกเนี้ยเนาะ มันเป็นเหมือนพลังงานหน่วง มันเป็นพลังงานที่ฉุดรั้งคุณ เออ มันจะเป็นอะไรไม่รู้ติดขัดอะ สมมุติอะ ถ้าเป็นเรื่องของเฟิร์สพูดถึงเรื่องปมความรัก หรือเรื่องปมครอบครัว หรือปมเรื่องเงิน หรืออะไรสักอย่าง ตั้งแต่สมัยเด็กหรือสมัยในอดีตอะไรเงี้ย มันมีความเชื่อ มันมีปมบางอย่างที่ทำให้คุณเจ็บแสบ เจ็บแสนสาหัสบ้างมาก ซึ่งมันน่ะ นั่นแหละ นั่นคือพลังงานหน่วงที่ฝังอยู่นะคะ มันคอยฉุดรั้งไม่ให้คุณได้ทำอะไร มัน มันคอยฉุดรั้งหรือเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ ช่วงที่เราใจแตกสลายใช่ไหม จิตของเราหรือขวัญ ขวัญกำลังใจของเราอะ มันกระจาย กระจัดกระจาย มันเหมือนได้แตกสลายเหมือนแก้วใบหนึ่งที่มันแตกสลาย แล้วมันยังมีชิ้นส่วนที่มันยังได้ไม่ได้ประกอบอะ มันยังหาไม่เจออะไรเงี้ยนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะมาหลอมรวมแก้วใบนั้น ซึ่งมันหลอมได้แน่นอน มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ทุกคนต้องเคยได้ยินคำว่าปาฏิหาริย์ ทุกคนต้องเคยได้ยินคำว่า The Star <laughs> ไม่ใช่สิ The Star มันคือความหวังเนาะ มันคือไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็มันไม่มีอะไรแน่นอน อืม คือเราสามารถหลอมรวม คือแบบสังเกตง่ายๆเลย ถ้าสมมุติว่าใจเราเคยแตกสลาย หรืออะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่าหมด passion บ่อยมาก ทำอะไรก็ไม่สุดสักที ทำแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็หมดไฟอะไรเงี้ยนะคะ ลองสังเกตว่าเนี่ยแหละ มันจะเป็นความที่แบบเหมือนใจหรือขวัญเราอ่ะ มันแตกสลายไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเอ่ย เรื่องของการงานเอ่ย เรื่องของคนรอบข้างเอ่ย เรื่องของครอบครัวเอ่ย เรื่องของการเงินเอ่ย โดนโกงเอ่ย เจ็บแบบสาหัสเอ่ย เรื่องของอะไรก็ตามเนาะ ที่มันมีความสูญเสีย ที่มันมีความเจ็บปวดนั่นแหละ มันทำให้ใจเราแตกสลาย แล้วก็ทำให้เราได้แบบ มันเหมือนฝังใจอ่ะ เออ มันคืออดีตที่ฝังใจแล้วแบบ เนี่ย มันถึงเวลาที่เราจะหลอมรวม สังเกตง่ายๆ ก็คืออย่างที่เฟิร์สบอกไป มันจะมีสภาวะที่แบบหมดไฟง่าย ทำอะไรก็ไม่สุด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะช่วย เอ่อ วิธีการช่วยเนาะ ก็คือเหมือนนั่งสมาธิรวบรวมจิตกลับคืนมาที่ตัวเอง อยู่กับตัวเองเยอะๆ ทำงานกับภายในเยอะๆ ทำสมาธิได้ทำ ไป grounding ไป เอ่อ ไป grounding ได้ ground เลยนะคะ grounding ก็คือการยืนเท้าเปล่าบนพื้นดิน ไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาติ ไปแช่น้ำ เอา เอ่อ อะไรนะไปแช่น้ำร้อน อาบน้ำแร่ แช่น้ำนม หรืออะไรก็ได้ให้แบบมันผ่อนคลาย ให้มันเคลียร์พลังงานต่างๆนะคะ ทำบ่อยๆเป็นประจำพักผ่อน อะไรที่มันรู้สึกว่าฉันแบกเกินไป ก็อาจจะต้องวางบ้าง มีเวลาให้กับตัวเอง มีเวลาให้แบบได้พักผ่อน มีเวลาให้ได้แบบฮีลใจ พัฒนาขัดเกลาหรืออยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วเราจะเข้าใจอะไรมากขึ้น ภาพที่มันเคยเราแบบเฮ้ย เราจะเอายังไงดีกับชีวิต หรือมันมองอะไรยังไม่ค่อยชัด หรือจะไปยังไงต่อ มันเบื่อ มันนอย มันหมด เบิร์นเอาท์ มันหมดไฟอะไรไปหมด เดี๋ยวมันจะชัดเจนมากขึ้นค่ะ จากที่เฟิร์นเห็นไพ่ แล้วจิตวิญญาณของคุณหรือตัวคุณเอง มันจะเป็นอิสรภาพมากขึ้น มันจะรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยแหละ มันคือการปล่อย flow ของจริง เนี่ยแหละ มันคือเขาเรียกอะไร free will ของจริง ถ้าตอนนี้มันรู้สึกว่าแบบฉันต้องแบกนู่น ฉันต้องแบกนี่ มันติดนู่น มันติดนี่ บางทีลองดูค่ะ มันมีวิธีอยู่ที่จะทำให้คุณปล่อยว่าบ่อยได้ แต่บางทีอะที่มันยังมีติดขัดอยู่เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังยึดกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ เราไม่ยอมจำนน เราไม่ยอมปล่อยวางนั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวคุณจะค่อยๆปลดล็อกตัวเองไปเรื่อยๆ คุณจะเจอกุญแจของตัวเองเรื่อยๆ อันนี้มันไม่ต้องเป็นห่วงเลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าคุณคือ The Magician ค่ะ คุณคือคนที่เก่ง คุณคือคนที่มีพรสวรรค์ และคุณไม่ได้เกิดมาบนโลกเนี้ยเพื่อมาแบบใช้ชีวิตให้เหนื่อยหนัก คุณเอ่อเกิดมาบนโลกนี้เพื่อมาใช้พรสวรรค์ของคุณในการแบบสร้างสรรค์โลก หรือสร้างสรรค์ชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ โอ้โห พลังงานแบบเลิศและทรงพลังมาก ต่อไปเรามาดูกันว่าจักรวาลกำลังบันดาลสิ่งใดให้กับคุณนะคะ จักรวาลกำลังบันดาลสิ่งใดให้กับคุณ ไม่เห่าลูก จักรวาลกำลังบันดาลสิ่งใดให้กับคุณ มานี่มา ไม่เห่าค่ะ เดี๋ยวมีตี จักรวาลห้ามไม่ได้เนาะทุกคนขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงหมามันรบกวนหูทุกคนนะคะ จักรวาลกำลังบันดาลสิ่งใดให้กับคุณมาดูกัน จักรวาลกำลังบางบาง <laughs> จักรวาลกำลังวางแผนบางอย่าง และจักรวาลกำลังบันดาลปาฏิหาริย์ สิ่งที่อย่างแรกเลยคุณต้องคือคุณต้อง positive thinking คุณต้องคิดบวก ไม่ว่าตอนนี้มันจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาเนาะ เหมือนคุณกำลังจะเฉิดฉายอะ เราไพ่เดอะสตาร์เหมือนที่เฟิร์สบอกไปช่วงต้นคลิปกลางคลิปเนาะว่ามันแปลมันมันความหมายมันคือความหวัง มันคือปาฏิหาริย์ มันคือสิ่งที่คุณแบบก่อนหน้านี้คุณอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้อะ แต่มันอาจจะเป็นไปได้นะคะว้าว ดับเบิลหนึ่งเหรียญค่ะ พลังงานหนึ่งเหรียญและนี่ก็หนึ่งเหรียญ มันแน่นอนค่ะ จักรวาลจะมอบความมั่งคั่งหรือมอบรางวัลให้กับคุณ อาจจะไม่ใช่ความมั่งคั่งก็ได้ ถ้าสมมติแบบ เอ้ย ความมั่งคั่งฉันมีอยู่แล้ว ฉันเต็มอยู่แล้ว นั่นแหละอาจจะเป็นของขวัญหรือรางวัลบางสิ่งบางอย่าง หรือความพยายามที่คุณได้เพียรพยายามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกจิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองหรืองานที่คุณกำลังทำอยู่หรือสิ่งที่คุณกำลังมอบให้แก่โลกใบนี้ หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าฉันทำแล้วมีคุณค่าแล้วมันมีความหมายต่อฉันและต่อผู้คนมากมากอะไรเงี้ย คุณจะได้รับรางวัล หรืออะไรก็ตามเนาะสิ่งดีๆที่คุณได้กระทำมาค่ะ อืม ถึงเวลาที่คุณจะได้รับของขวัญนะคะ อุ้ยดีใจอ่ะดีใจแทนทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ boost energy กันไว้ ความเบื่อความนอยสลัดทิ้งค่ะ เรารู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าอะถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยมันมีความเบื่อเข้ามาบ้าง เซ็งบ้าง อะไรเงี้ย ถ้ารู้ตัวปุ๊บโอเค ถึงเวลาดีดนิ้วแล้วก็สลัดค่ะ Three of Pentacles Page of Cups Four of Swords Judgment อะไรที่อุ๊ยมาอีกแล้ว King of Swords อะไรที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้นะคะ สี่ถ้วยก็มา อะไรที่คุณรอคำตอบ คุณจะได้รับคำตอบเหล่านั้น แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องปล่อยวาง อะไรที่มันคาราคาซัง อะไรที่มันยุ่งเหยิง อีลุงตุงนาง นั่นแหละ ถึงเวลาที่จะต้องปล่อยวาง หรือถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้คุณเดือดร้อนหรือคนอื่น หรือคนรอบข้างเดือดร้อนภายหลัง ได้โปรดจงดึงดาบกลับมา ดึงดาบออกมาก่อนที่ดาบสิบดาบมันจะทิ่มหลังเราอีกนะคะ สิบดาบเนี่ย คือเฟิร์สอะแปลความหมายนี้มันเป็นการที่แบบ เรารู้แล้วว่าเฮ้ย บางสิ่งบางอย่างเหตุการณ์นี้ไม่เข้าท่าแล้ว เริ่มไม่เข้าท่าแล้ว สถานการณ์นี้ละ โอเค เรารู้ตัวปุ๊บ move ออก ดึงออกก่อน ที่มันจะใหญ่กว่านี้ จากแผลเล็กๆ จะกลายเป็นแผลใหญ่ จากเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็ไม่ใช่ความหมายนี้ซะซะอย่างเดียวนะทุกคน อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ อย่างที่เฟิร์สบอกจักรวาลกำลังวางแผนบางสิ่งบางอย่าง อืม แต่คุณอาจจะต้องปล่อยวางก่อน ปล่อยวางบางเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบเอง ฟังเสียงภายในของตนเอง หรือสารเนี้ยอาจจะมาจากผู้คนก็ได้ อาจจะมาจากคนรอบข้าง อาจจะมาจากคนเยอะๆ หรืออาจจะมาจากแบบ community กลุ่มไลน์กลุ่มเฟซกลุ่มอะไรก็ตามเนาะที่คุณเคยไปเข้าอยู่หรือไปอะไรก็ตาม หรืออาจจะมาจากเพื่อนพี่น้องก็ได้ อาจจะมีบางคำพูดหรือบางสารบางอะไรอย่างเงี้ยที่มาส่งสารให้กับคุณ หรืออาจจะมาใบ้เลขให้กับคุณก็ได้ อันนี้แบบโจ๊กๆนะ ขำๆนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ซีเรียสกัน เพราะว่าเฟิร์สคิดว่าทุกคนน่าจะเหนื่อยกันมามากพอแล้วก็อยากจะมอบ <laughs> อยากจะแบ่งปันรอยยิ้ม ไม่รู้ว่าหนักกว่าเดิมหรือเปล่า เหนื่อยหนักกว่าเดิมหรือเปล่าที่มาฟังเฟิร์สก็ เต็มที่เฟิร์สรู้สึกว่าวันนี้ถ้า energy วันไหน energy เฟิร์สรู้สึกว่า energy เฟิร์สมันดี เฟิร์สก็อยากจะ boost ให้กับทุกคนแบบเต็มที่นะคะ แล้วก็ เฟิร์สรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมามอบให้คุณแน่นอน คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง อืม ถ้าไม่ใช่พวกวัตถุ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ย มันเป็นโอกาสอะไร feel นั้นนะคะ ก็เอ่อเตรียมตัวให้ดี แล้วก็ เรื่องของการตัดสินใจอาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้ความที่เด็ดขาดของคุณ ความเด็ดเดี่ยว ความชัดเจนนะคะ หรืออย่างเช่นแบบคุณปรารถนาสิ่งใด คุณต้องการที่จะเป็นแบบไหน หรืออนาคตคุณต้องการอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนแบบมีเป้าหมายให้มันชัดเจน ชัดเจนกับตัวเองอยู่ก่อนว่าต้องการอะไร มองเห็นภาพให้ชัดเจนนะคะ แล้วเดี๋ยวจักรวาลจะจัดสรรให้คุณเองนะคะทุกคน ขอแสดงความยินดีปรบมือ ต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูกันว่าจักรวาลมีข้อความอะไรที่อยากจะส่งถึงคุณบ้าง เอาอันนี้ก่อน ไม่ได้เปิดนาน ชึบชึบจักรวาลมีข้อความอะไรที่จะส่งถึงคุณตาเอ clear away old energy เขาบอกว่าให้เคลียร์พลังงานเก่าๆ พลังงานความเหนื่อย ความล้า ความอะไรแบบที่มันเป็นพลังงานหน่วงก็ได้นะ เฟิร์สคิด อันเนี้ยเฟิร์สแบบ คือเฟิร์สไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษทุกคน แต่ว่าอันนี้มั่วเอานะ clear away old energies เหมือนเป็นการเคลียร์พลังงานตัวเองอะ เออ อะไรที่มันรู้สึกหน่วงๆ อะไรรู้สึกไม่ flow อะค่ะ จัดการ ต่อไป have courage ความกล้าหาญซึ่งตัวคุณมีอยู่แล้ว และเฟิร์สเชื่อว่าคุณมีความกล้าหาญอยู่ในตัว บางทีมันอาจจะถูกซ่อนก็ได้นะ ตอนเนี้ย เอ่อ ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยกล้าทำเลย มันมีความกลัวหลายๆอย่างที่มันบิดบังหรือบดบังนั่นแหละ มันเป็นแค่สภาวะสภาวะหนึ่งเท่านั้น แต่ข้างในคุณอะทุกคนเลยมีความกล้าหาญอยู่แล้วนะคะ บางทีอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาหน่อยที่จะแบบดึงส่วนนั้นของคุณมา หรือการที่เข้ากลับมาหาตัวเอง ทบทวนตัวเอง หรือทำงานภายในอะค่ะ คุณจะมีความเหมือนแบบ เหมือนมันจะได้ดึงความเชื่อมั่น ความมั่นใจ ความกล้าหาญ ความต่างๆนานา เหมือน เหมือนแบบถ้าใครได้ศึกษาเรื่องของจักระเนาะ เขาจะบอกว่าแต่ละจุดเนี้ยช่วยเรื่องอะไรบ้าง ความปลอดภัย ความกลัว ความไม่มั่นใจ ความไม่รักตัวเองอะไรเงี้ย เอ่อ เราต้องดูว่าแบบจักระไหนเราแบบ เอ่อ อุดตันหรืออะไรเงี้ย ก็มันจะบอกมาทางร่างกายเรา อย่างเช่นอะจักระสีส้มก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องเรื่องเพศหรืออะไรก็ตามสีเหลืองช่องท้องกระเพาะลำไส้อะไรเงี้ย ถ้าเราปวดท้องบ่อยอ่ะแสดงว่าเราเริ่มไม่ค่อยเป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นใจและอะไรเงี้ย อืม เรามีความกลัวเรามีหนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้แล้วเราจะได้รู้ว่าเอ้ยเราจะต้องนั่งสมาธิแบบจักระไหนหรือไม่จำเป็นเรื่องนั้นก็ได้ค่ะ เราก็แค่รู้กายรู้ใจรู้เนื้อรู้ตัวไปเรื่อยๆก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยแบบปลดล็อกไปทีละนิดนะจ๊ะ Guidance is golden คำแนะนำคือ เดี๋ยวนะ เออ มันประมาณว่าคำแนะนำคือทองคำอะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าเฟิร์สจำไม่ผิดนะ เฟิร์สเคยแปลคำนี้อยู่ แต่เฟิร์สขอตีความไปในทางที่แบบ เดี๋ยวคุณจะได้รับคำ guideline อืม ที่คุณรู้สึกว่าแบบมันสามารถเปล่งประกายคุณได้ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ มันเป็นการ guideline จาก อ่า universe จากจักรวาล หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของคุณอะไรเงี้ย อาจจะมาทางเพลงก็ได้ ซีรีส์ก็ได้ หรือหนังก็ได้ หรือว่าบทความต่างๆ จากหน้าแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆก็ได้ หรือคลิปทาง YouTube หรืออันเนี้ยก็เป็น guideline หนึ่ง อืม ที่ เอ่อ เบื้องบนอาจจะส่งถึงคุณหรือ Universe ที่ส่งบอกคุณก็ได้นะคะ Love Unabashedly เออ อันนี้ก็ไม่รู้เนาะว่าอ่านยังไงอะไรยังไง แต่เฟิร์สคิดว่าที่เฟิร์สเคยแปลก็คือ มันคือเหมือนแบบไม่มีเงื่อนไขอะ อะ คิดซะว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะ รักไร้เงื่อนไขมันมีอีกคำหนึ่งคืออะไรนะ ลืมแล้วว่า Selfless Love หรอ ช่างมัน เอาเป็นว่าภาษาไทยนี่แหละ รักไร้เงื่อนไข อย่างแรกเลยอะ เราตอนนี้เราต้องสำรวจก่อนว่า เรามีเงื่อนไขกับตัวเองหรือเปล่า เราตั้งเงื่อนไขอะไรมากมายกับตัวเองอยู่หรือเปล่า อืม บางทีบางคนอะ เฟิร์สยกตัวอย่างเช่น เรากำลังจะทำโปรเจกต์อย่างหนึ่ง แต่ก็มีเงื่อนไขนู้นเงื่อนไขนี่อะไรเงี้ย หรือเรากำลังจะทำสิ่งที่ดีอะ เออ แต่เราก็มีเงื่อนไขกับเบื้องบน สมมติว่าแบบ ถ้าเกิดไม่ส่งเงินมาให้ฉัน ฉันก็ไม่ทำ อะไร feel นั้น มันจะมีบางเรื่องนะ บางเรื่องก็ต้องอาจจะมีแบบสมมติผู้ที่ทำภารกิจทางจิตวิญญาณที่หนักๆอะ ก็อาจจะต้องแบบเหมือนมีความเอื้ออำนวยเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่ทำภารกิจทางด้าน สามดี อะไรเงี้ย ที่เกี่ยวกับการแบบเหมือนมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ที่มันสามารถทำได้เลยอะ ความดีที่แบบเราสามารถทำได้เลย เราไม่ต้องมีเงื่อนไขกับตัวเองก็ได้ หรือว่าไม่ต้องมีเงื่อนไขกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ อะไร feel นั้นนะคะ แบบอย่างเช่นบางคนเนาะ เมื่อก่อนถ้ายังไม่ได้เข้า เข้า ยังไม่ได้เข้าเส้นทาง ยังไม่ได้เข้าเส้นทางสาย เอ่อ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หลายๆคนที่แบบไปขอพรอะไรเงี้ย ก็จะขอ feel แบบ เอ่อ ขอให้แบบถูกหวยอะไรเงี้ย ขอให้ถูกนู่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยวจะมา กราบไหว้ หรือเดี๋ยวจะมาบน เดี๋ยวจะมานู่นนี่นั่น เดี๋ยวจะสร้างวัด เดี๋ยวจะบริจาคอะไรเงี้ย มันจะเป็น feel แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ การอธิษฐาน การขอพรแบบเหมือน เหมือนนักธุรกิจอะ อืม ถ้าคุณไม่ได้ให้เรา เราก็จะไม่ให้คุณอะไร feel นั้น get ไหมอืม ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจที่เฟิร์สสื่อไหม แต่มันหมายถึงการแบบรักไร้เงื่อนไขกับตัวเองก่อนเนาะ เฟิร์สไม่อยากพูดแบบว่ารักไร้เงื่อนไขกับคนอื่น หรือแบบทุกๆคน หรือทุกสรรพสิ่งสรรพสัตว์บนโลกใบนี้ ซึ่งมันต้องไปทีละ step แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนจะเริ่มเข้าใจขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่เข้าเส้นทางการตื่นรู้ แล้วไอ้พลังแห่งความรักไร้เงื่อนไขเนี่ย มันต้องรักทุกสรรพสิ่งจริงๆ บางคนคิดว่าอะอย่างเฟิร์สยอมรับเลยเฟิร์สยังเข้าไม่ถึงจริง สภาวะนั้น อืม แต่บางคนก็เข้าแล้ว แต่ก็มีบางคนเช่นกันที่ เอ่อ บอกว่าเข้าถึงสภาวะนั้นแล้ว สภาวะรักไร้เงื่อนไข ฉันรักไร้เงื่อนไขแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ถึงสภาวะนั้น ก็มีเหมือนกัน คือมันมีทุกแบบนะคะ ก็อย่าไปตัดสินใครก็ตาม โอเค อ่ะ จะสับอีกทำไม อ่ะ ห้าใบแล้วกัน ไหนๆก็สับแล้ว move forward forward การ move การ การไปข้างหน้า เออ เฟิร์ส เฟิร์สก็ไม่เหมือนเดิม เดี๋ยว งงกับภาษาอังกฤษ อ่ะ เอาเป็นว่ามันเหมือนมีคำข้างในแล้วกัน เฟิร์สขอมั่นใจไปเลยกันว่า แปลว่าเหมือนการไปข้างหน้า การก้าวไปข้างหน้า การก้าวต่อไป จงก้าวต่อไป สิ่งที่จักรวาลหรือ Universe กำลังส่งถึงบอกทุกคนนะคะ โอเค ก่อนที่จะเขินอายไปมากกว่านี้ เฟิร์สขอเปลี่ยนสำรับเลย ปิดท้ายนะคะด้วยไพ่ Angel Number เวลาไพ่หนาๆมันก็จะกรีดยากนิดนึงนะคะทุกคนอ่ะ สุ่มมาเลยละกัน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ความท้าทายครั้งใหม่กำลังมาถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ อ่า อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ อย่าเพิ่งกังวลไปก่อน ความท้าทายขอให้สนุกกับมัน แล้วให้รู้ไว้เลยว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรค่ะ เอ่อ คุณจะผ่านไปได้ทุกๆสถานการณ์ มันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ปัญหาหนักหนาสาหัสแค่ไหน เพราะคุณเคยผ่านมันมาแล้ว หนักแค่ไหนคุณก็ผ่านมาได้ ครั้งนี้มันจะท้าทายสักแค่ไหน คุณก็จะผ่านไปได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นคือปล่อยโฟลว์ แล้วก็อย่าเพิ่งกังวลไปก่อน หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม เธอควรจะรอบคอบกับเรื่องนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ เธอรู้คำตอบอยู่แล้ว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขึ้นมาเยอะเลย เจ็ดสาม ทำมันต่อไป อ่า สองสองสามสาม เธอโชคดีมากๆเลยนะ อืม หกหกหก อย่าให้ความกลัวมาขวางทางเธอ และสุดท้ายค่ะ สองสองเจ็ดเจ็ด เธอดีพอ ที่สุดจริงที่สุดอย่างที่เขาว่ามา อย่างที่ไพ่ว่ามานะคะ แล้วเฟิร์สก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่บอกว่าคุณแบบ คุณคือคนที่เก่งแล้วก็มีพรสวรรค์อะ อืม ถ้าเกิดยังไม่รู้ตัว จงหาให้เจอค่ะ ต้องหาให้เจอ ยังไงก็จะหาเจอแน่นอน ขอให้มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เฟิร์สขอเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ